สวัสดีค่ะ วันนี้คุณยายกับหลานๆมาเที่ยวอีกแล้ว ค่ะ
Hello guys, I'm Junior. Today we're back at Kanya Kararan and today we're at Suan Luang.
ใช่ค่ะ วันนี้เรามาเดินชมที่สวนหลวงอีกค่ะ
We're gonna do this five minutes.
ออกกำลังกายไปด้วย ชมไปด้วยค่ะ เดินการเดินนี่มีประโยชน์มากค่ะ
Yes.
ทำให้เราแข็งแรงมาก ขาเราก็แข็งแรง
It's making us
ชมวิวสวยๆไปด้วยกันด้วยนะคะ
stronger. But walking.
Walking walking
Yeah, walking, walking, walking.
วันนี้จูเนียร์ใจดีมาเดินกับคุณยาย
Yes, um, I'm just super tired.
วันนี้จูเนียร์พูดแบบเฉื่อยชามากเลยค่ะ
<coughs>
โอ้โห
เหนื่อย
เหนื่อยอะไรคะเพิ่งเดิน
ไม่เหนื่อย เหนื่อยมาก
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมากก็คือตอนเนี้ยเอ่อเพิ่งตื่น
Speak speak
I just woke up.
Yeah.
Yes. I just woke up and I'm super tired.
Yeah. What?
Yes. Now we're walking.
No walking.
It's gonna make me more tired.
เราจะชมต้นไม้ไปนะคะ ชมบรรยากาศไปค่ะ ไปกับน้องจูเนียร์ค่ะ ทางนี้ค่ะ วันนี้อากาศเป็นไงบ้างคะ Speak speak speak.
It's windy and it's super cold, guys.
เนี่ย
It's morning, so it's pretty cold.
อืม
Um, yeah.
Yeah, what is what?
It's rocks. Do you know rocks? These are stuff that's super hard.
Sport เหรอ
Hard.
อ๋อ
Hard.
อ่าเดี๋ยว
Let's go.
Let's go.
Let's go. Okay, guys.
Let's go. จูเนียร์มามาไปทางนี้
What? Hello.
ฮัลโหล ไปทางไหนดี
Here.
<laughs> เราจะไปฟังเสียงนกกันนะคะ วันนี้ น่ะ เห็นไหม วันนี้สี่ห้านะ ไม่ใช่หกเก้านะคะ น่ะ ทางโน้นค่ะ เราจะไปทางโน้น พนักงานกำลังลงดอกไม้ค่ะ
We have a bridge.
อืม กำลังลงดอกไม้
Bird.
Bird โอ้ Bird น่ะ เห็นไหม เสียงร้องเขา ไปเราไปฟังเสียงนกกัน เราจะอ้อมไปทางนี้ เนี่ยพนักงานกำลังทำงานกันค่ะ ลงดอกไม้เยอะแยะเลยค่ะ วันนี้กำลังเตรียมนะคะ แล้วพอลงดอกไม้เสร็จเขาก็จะปิดสวนหลวงแล้วนะคะ
Let's go, guys. Yes, we are gonna close. Um, one, one. We're gonna go to that side.
เดี๋ยว โอ้เย็นสบายมาก ตรงนี้เย็นไหมครับ ตรงคลองน้ำเนี่ย โอ้ very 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 เย็นสบาย ขนาดรถมอเตอร์ไซค์เขายังขับผ่านเลยลูก เราไม่ต้องกลัวขนาดนั้นนะทางนี้ครับ
เราไปปั่นเป็ด
ฮะ <laughs> ปั่นเป็ดกับคุณยายนี่นะ เราคงเข้าฝั่งไม่ได้แน่ <laughs> ถ้าไปปั่นเป็ดกับคุณยาย โหเราคงเข้าฝั่งไม่ได้แน่เลยครับ เพราะคุณยายไม่มีกำลังขนาดนั้น เราจะเดินไปทางนี้ครับ วันนี้ เราจะไปฟังเสียงนกอีก เมื่อวานน่ะ นกบอกหวยคุณยายด้วย หกเก้า หกเก้า
Oh, no.
ครับ
Six, nine.
เก้าเก้า หกหก อยู่อย่างเงี้ย อ้าว
Oh. The bird is telling the lottery number.
The bird อืม <laughs> number number อะไร
Lottery.
อืม ใส่หมวกแล้วจะเย็นนะครับ
Mm.
อยู่ค่ะพนักงานกำลังทำงานกันอย่างขยันขันแข็ง นี่แปลงทางนี้ก็จะลงแล้วนะคะ อืมโอ้แปลงทางนี้ อืม แล้วก็แปลงทางนี้จะเป็นดอกไม้ค่ะ เนี่ย นี่ค่ะกำลังเข็นไปนะคะกำลังเตรียมแปลงเสร็จแล้วแล้วก็ลงดอกไม้ค่ะ
Let's go.
Let's go
ดอกไม้ทั้งสวน
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ จะมีที่นั่งด้วยทางนี้
Yeah.
ก็ไม่ร้อนด้วยโอ้โหกาว่าวทำไมมันร้องอยู่ทางโน้นเนาะวันนี้ทำไมไม่อยู่ทางนี้เนาะกาว่าวกาว่าวเนี่ยค่ะกำลังทำงานกัน เป็นจุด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 ไปนะคะ
Oh, find the bird.
คุณยายพา เดินชมค่ะ วันนี้ จะมาทางนี้ครับ
Okay.
น่ะ น่ะ
Birds tweeting.
น่ะ <laughs> น่ะ ได้แล้ว ไปไหนแล้วเนาะ หายไปแล้วเสียง นี้
Oh my god, there's a bird!
ฮะ It's a bird.
There's a bird.
เดินผ่านมาตรงนี้มาเจอดอกอะไรคะนี่ มีใครรู้บ้างคะ สวยสวย สวยมากเลยค่ะ ไม่รู้ว่าดอกอะไร เนี่ย มีแมลงตอมเลยค่ะ แมลงตอมเยอะเลย
ฮะฮะ
อะไร หืม
แมลงเหรอ
โอ้ย คนละเรื่องกันเลยเนี่ยดูสินี่
อ๋อ
นี่ เนี่ย โอ้โห เสียง นู่นค่ะ ข้างบนน่ะเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มสวยสวยดอกอะไรอะคะ นะ นะ เออ ออกดอกสวย สวยสวยค่ะ นะ อ๋อ คุณยายจะเก็บภาพไปเรื่อยๆนะคะ เก็บไปเรื่อยๆค่ะ นี่เขาจะออกดอกตามเนี่ย นี่ค่ะ นี่กำลังเริ่มออกดอกเห็นไหมคะ นะต้นอะไรอ่ะ นี่ค่ะ นี่ ต้นอะไรออกดอกสวยสวย
We don't know.
วิโนโน โอ
It's a flower.
้ flower
More,
เนี่ย
more spotted flower.
อืม
Okay, guys, make sure to like and subscribe and put the notification on. Make sure to share your friend and family. Make sure to comment down below. Bye. สวัสดีครับ What?
I don't know.
Bye.
ไปกันค่ะ เดินไป เรื่อยๆ จ้า
Oh, let's go, <laughs> let's go, let's go.
เดินกันไปอีกค่ะ
Okay.
ชมนกชมไม้ชมบรรยากาศไปนะคะ คุณยายพาเดินค่ะ วันนี้ เสียงร้องเข้ามาจากทางไหนเอ่ย เสียงร้องเข้ามาจากทางไหนครับ กะเพราก็สวยสวยค่ะ กะเพราในกระถางเนี่ย ขึ้นสวยงามมากเลย
Bro,
เราข้ามสะพานไหมครับ
Yes. No, no.
หืม
No.
งั้นเราก็กลับไปทางเดิม
Yes. เพราะนั้นมันจะไปลึกเลย It's gonna go deeper.
โล
ไปลึกแล้วเราหลง
โลปะ งั้นเรากลับ ถ้าเราหลงเราก็กลับไม่ถูก
Yes. ดูสิ Look.
อ
Blue green.
ื ม ใช่ หุ้ย เราไปดูดอกอันนี้ทำไมเยอะจังเนี่ยนี่
Oh my god.
เราก็ต้องเปิดแผนที่เวลาเรากลับไม่ได้ใช่ไหม ถ้าเราหลงอ่ะ จะทำให้เราหลงได้เพราะว่ามันกว้างมาก และมันก็มีหลายซอยด้วย เราก็จะจำทางกลับไม่ได้ใช่ไหมครับ นี้จะเป็นคลองน้ำค่ะ คลองน้ำ มีแต่พนักงานค่ะ ช่วงสายๆ คนวิ่งคนเดินก็จะกลับกันหมดแล้วค่ะ ช่วงนี้จะมีพนักงานทำงานกันค่ะ ไปค่ะ ดูชมจุดนี้ก่อนนะคะ
Yes, so
จุดนี้เป็นจุดที่สวย
make sure to like and subscribe.
No no ถ้าเป็นแปลงดอกไม้ ถ้าดอกไม้ขึ้นนี่จะสวยมากเลยค่ะ โซนนี้ ดูค่ะ พนักงานกำลังขยัน ขนดินปุ๋ย ใส่แปลงค่ะ นี่คือดินที่ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเอาลงแปลงดอกไม้แล้วนะคะ นี่ค่ะ กองใหญ่เลย ใหญ่เลยค่ะ นี่คือแปลงดอกไม้ค่ะ นั่นอีกกองดินกองใหญ่ ไปกันค่ะ จะปรับปรุงใหม่ทุกอย่างเลย นี่แปลงดอกไม้ยังไม่เคยถึงนี่ก็ถึงนะคะ เนี่ยยังไม่เคยถึง เนี่ย ถึงนี่เลย ปรับปรุงใหม่หมดเลยค่ะ เนี่ย ไม่เคยมาถึงนี่นี่ มาถึงนี่เลย ดอกไม้จะอลังการมากก็คงปีนี้แหละ คุณยายว่านะ ปีที่แล้วไม่เยอะขนาดนี้เลย แต่ปีนี้เธอจะลงเยอะ จูเนียร์มา
Okay, guys. Um, so we're gonna go to um that building. Let's go. We're gonna go to that um.
นี่นะดูสิดอกไม้ร่วงเต็มเลย มาเรามานั่งตรงนี้กันเร็ว
โอ้ดอกเขาเก็บดอกไม้ไว้เต็ม อืม เห็นไหม อืมสวยมากเลยอันนี้ดอกไม้
ดอกไม้ค่ะ ดอกไม้นี่ ร่วงเต็ม
ร่วงเต็มเลย
Oh my god, it's dog.
<laughs> เยี่ยม จอบ เขาปิดเขาปิด เขาปิดปรับปรุงหมดเลย อุ้ยลูกอะไรเนี่ยลูกใหญ่ใหญ่เนี่ย ฮะ
What?
เนี่ย ลูกอะไรอ่ะ ลูกว่าเหรอ อุ้ย ลูกใหญ่มากเลยอ่ะ ลูกว่าทำไมแบบแบบใหญ่เลย
ไม่ใช่รู้ว่า
อ๋อ โอ้ออกลูกเยอะเลย โอ้ยเต็มเลยจูเนียร์จูเนียร์เห็นไหม เนี่ยแต่ละกิ่งเนี่ย เหมือนลูกว่าเนาะ นี่ เต็มเลยค่ะ โอ้ยไม่เคยมองดูเลยมานั่งแต่ร่มเงาเขา ไม่เคยมองว่าข้างบนเขาก็ออกลูก เต็มเลย กินไม่ได้หรอกถ้ากินได้นกคงเต็มแล้วแหละ เนี่ย โอ้ดกมากเลย เนี่ย ไม่น่าเลยเป็นร่มเงาด้วยเป็นไม้ประดับด้วย
โดนด่าแน่แบบนี้ เขาด่าเลยอะ เฮ้ยใส่เสื้อชั้นในด้วย <laughs> อย่าทำนะ อุ้ยก็ไม่ต้องตัดออกอ่ะ อ๋อ เพื่อให้มันเป็นรูป นี่ให้มันเป็นรูป เข้าใจยัง
Oh.
โอ้จะตรง
นู่นมองไปไกลๆค่ะ ทางนู้นน่ะจะมีดอกสีเหลืองนะคะ
Yes, guys.
นู่นฝั่งนู้นนะคะ
Yes, guys. Um, you can see um the other side. There's a lot of flowers, but they recently cut the flower and put soil instead. They are growing a new plants and stuff.
เดี๋ยว นะได้ยินเสียงนกไหมจูเนียร์
Yes, I can hear the birds.
นะ วันนี้เบิร์ดมันเปลี่ยนทางอยู่ นู่นไปอยู่ฝั่งโน้นแล้ว ตรงนี้ไม่อยู่แล้วที่คุณยายไป
มันไว ไม่ดูนะ เป็นไวรัล ติดเทรนด์เลยนะ
เปลี่ยนที่เปลี่ยนทิศ นู่น เสียงร้องมาดังไกลเลย
<laughs>
จะร้องรับกัน นะ
อืม
จูเนียร์ จูเนียร์ขึ้นได้ไหมต้นนั้นน่ะ
Where? This?
Yeah.
ได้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 
Yeah.
รองเท้านะไม่ต้องใส่เท้าไป เดี๋ยวล้ม
ต้องใส่ไหม
เออถอดเลยเดินไปเลย
Okay, let's go, guys.
เอาเนี่ยต้นนั้นนะต้นตรงกลางนะไม่ใช่ต้นนี้นะต้นนี้สูงไป
นี่นะ
นู่น
ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ
นั่น โอเค
This. โอเค
No.
กลัวแค่มีมด โอ้มีมด I'm wearing barefooted. I'm earthling.
ต้นนี้ดิ
ไม่ได้
<laughs> ต้นแค่นี้ทำไมจะไม่ได้
ก็ได้อยู่นะแต่กลัวมด เออมดแดงเยอะเลย
เลอครับ
ปวกนะนั่นน่ะ
โอ้ยตาย <laughs> งานนี้คงไม่ได้เห็น <laughs> จูเนียร์ปีน ต้นดอกไม้แล้ว มีทั้งมดแดงเหรอ โอ้ย มีทั้งปวกเขาบอก วันนี้นกถนัดเลย กินอาหารค่ะนก วันนี้
Oh my god, bird! Oh my god!
อากาศเย็นมากเลยค่ะ อากาศ วันนี้ไม่มีแสงแดดก็อากาศเย็น ลม ลมเย็นค่ะ ลมเย็นสบายเลย ใต้ร่มไม้
Uh, wee. <laughs> Wee. Oh my god, bird! Three birds! <laughs> Oh my god, bird! Okay, I'm gonna make a show. เดินไปตรงนี้เหรอ?